เปิดโฉมหน้าพี่สาวน้องสาวแท้ๆ นนกุล ที่ไม่ค่อยได้ออกสื่อหน้าตาดีทั้งบ้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์กับสาวแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ สำหรับนักแสดงหนุ่มหล่อหน้าตี๋ นนกุลที่หลายคนนั้นต่างคาดเดาว่าหนุ่มคนนี้แหละอาจจะเป็นตัวจริงของสาวแอฟก็เป็นได้ สำหรับนนกุลหรือชานนท์สันติธรกุลเป็นนักแสดงชายไทยที่มีผลงานการแสดงทั้งภาพยนตร์ซีรีส์และละครมากมาย ซึ่งมีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่องฉลาดเกมโกงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยผลงานดังกล่าวนั้นได้ทำให้เขาได้รับรางวัลพระราชทานพระสุรัสวดี รางวัลภาพยนตร์แห่งชาติ สุพรรณหงส์ และรางวัลภาพยนตร์ไทย ชมรมวิจารณ์บันเทิง สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมประจำปีนั้น นอกจากนี้เขายังมีผลงานแสดงซีรีส์ที่จีนอีกด้วย ทั้งนี้นนกุลนั้นเป็นลูกคนที่สองจากพี่น้องทั้งหมดสามคน มีพี่สาวชื่อลูกน้ำ เพ็ญพิชาสันตินธรกุล และน้องสาวชื่อนุ่น พิชาธรสันตินธรกุล แถมน้องสาวนั้นก็ยังมีดีกรีเป็นถึงนักแสดงที่มีความสามารถไม่แพ้พี่ชายอีกด้วยล่ะค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าบ้านนี้เขาหน้าตาดีกันทั้งบ้านจริงๆ ในงานไว้อาลัยคุณพ่ออนุสรณ์คุณพ่อของแอฟ ทักษอรนั้น ทั้งบ้านของนนกุลเนี่ยก็ยกครอบครัวไปกันครบทุกคนเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ